ไปเ็ตตรงของนี่สาวตรงเมื่อวันที่ตรงเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิงหาครงมันหาิบหกวันทิตเวลาสี่โมงเลงสานาที